เอาละค่ะอ่าวันนี้เรามาอยู่กับนิ้วของที่เราคุ้นเคยกันดีนะ คือนิ้วของน้องมีมี่โอ้โอ นะคะ วันนี้เราจะมาทำเล็บของน้องมีมี่กันนะ โดยธีมวันนี้เราจะทำแบบว่าเกาหลีน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ ซึ่งจะเป็นลายอะไรยังไงเนี่ยทุกคนก็คงเห็นที่หน้าปกคลิปแล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ไอซ์เนี่ยจะทำให้น้องมี่เนี่ยออกมาเป็นสาวเกาหลีน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวได้แค่ไหนนะ เรามาดูกันเลยนะ โดยผลิตภัณฑ์ที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไอแทบจะแบบผูกขาดเป็นลูกค้าผูกขาดของแบรนด์ Fitnail ไปแล้วนะคะ สีที่ใช้วันนี้นี่น่ารักใช่ไหม จะเป็น top กับ base นะคะ รุ่นขวดการ์ตูนนะ เริ่มเริ่มต้นเลยนะคะ เราก็เช็ดหน้าเล็บนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเอทานอลนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสำลีเฉยๆนะ เช็ดหน้าเล็บ เพราะว่าสีที่เราใช้นะคะ จะเป็นสีออร์แกนิกนะคะ เป็นสีเจลออร์แกนิกนะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการยึดเกาะพื้นที่ผิวเล็บได้ดีนะคะ คุณสมบัติในการป้องกันเชื้อราอยู่แล้ว เนื่องจากใช้จากเลทำจากเรซินแท้นะ อืม ก็คือไม่ได้ใช้สีแบบว่าทาบ้านอย่างแน่นอน อ่ะ ส่วนเครื่องอบนะคะ อาจจะเลอะเละนิดนึง ตามภาษานะคะ ก็ นี้ก็ใช้สี เครื่องอบที่ใช้ของใช้ของซันนะคะ ซึ่งเป็น ที่ร้านนะคะของพี่เต้ Fitnail เนี่ยเขาก็มีขายอยู่นะคะ สามารถไปติดต่อดูได้เพราะว่า คือ การที่สีจะเกาะดีนะคะ ก็คือหนึ่งเนาะ ก็คือเกี่ยวข้องกับปัจจัยเนี่ยก็คือตัวของสีเองนะคะ และปัจจัยที่สองเนี่ยก็คืออยู่ที่เครื่องอบนะคะ ค่ะ ช่วงที่ระหว่างรอน้องมี่นะคะ ก็จะมาแนะนำสีที่จะใช้ในวันนี้ก่อนเนาะ โดยเริ่มต้นเลยใช้สีตัวนี้ค่ะ จากขวดสีดำนะ รู้สึกว่าจะเป็นสีที่หนึ่งร้อยหรืออะไรไม่แน่ใจนะ แต่ว่าข้างในจะเป็นกากเพชรแบบนี้นะคะ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะ มีเล็กกับใหญ่ผสมกัน อ่ะ แล้วก็จะเป็นสีที่อาจจะใช้ในตาในการที่แบบตัดกรอบนะ จะมีหลายสีด้วยกันนะคะ สีแรกนี่ก็คือเป็นขวดใหม่เลยของแบรนด์แบรนด์พี่เต้นะ Fitnail สีเจลออร์แกนิกเห็นปะ ก็คืออันนี้จะใช้เป็นสีที่สิบหกนะคะ หนึ่งอัน ตัดกรอบเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ศูนย์สี่เก้า นะ สีฟ้าพาสเทล เมื่อกี้ สี่ศูนย์หนึ่งหก อันนี้จะเป็นสีเหลืองพาสเทลนะคะ แบบนี้เลยทุกคน โอ้ มันแบ๊วมากมากจริงๆ อืม แล้วก็จะใช้สี ศูนย์หกสาม นะคะ เป็นสีของขวดเขียวเหมือนกันนะ จะเป็นชมพูแบบนี้ ซึ่งไอ้ก็ใช้หลายงานแล้วเหมือนกัน ตัวนี้น่ารักพอ น่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีสีม่วงนะคะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยก็จะใช้มาจากเซ็ตขวดใหม่เหมือนกันนะคะ สีที่สามสิบเอ็ด นะ แบบนี้ม่วงพาสเทลนะ แล้วก็ สี่สีที่ว่าไปนะคะ จะเอาไว้ใช้ในการที่จะตัดเส้นนะ ทุกคนมาดูว่าจะตัดเส้นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เริ่มต้นเลยก็จะใช้เบสค่ะ ไอจะทำมือเดียวก่อนนะน้องมี่ เอาเป็นมือ มือฝั่งขวาก็แล้วกันเนาะ โอเค เวลาทานะคะก็ ทาเบสก่อนนะ ไอเนี่ยจะทาที่ครึ่งเล็บก่อนนะ แบบนี้นะ แล้วแต่สไตล์คนนะคะ แล้วก็จะปิดปลายเล็บเลย อ่า แล้วหลังจากนั้นไอ้ค่อยแบบดันให้มันถึงโคนนะคะ แล้วได้ไม่ต้องมาปิดปลายเล็บอีกเนาะ เวลาปาดเนี่ยมันจะได้แบบเออเรียบเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะ เริ่มแรกนะคะ จะใช้สาม สามนิ้วนี้นะ จะทาด้วยเป็นสีกากเพชรนะคะ ลงไปตรงกลางเลย นิ้วก้อยเนี่ย ไอจะใส่ลูกเล่นให้เขานิดนึงนะคะ จะใช้สีฟ้าศูนย์สี่เก้านะ อ่า เป็นฟ้าพาสเทลนะคะ ปาดลงไปแบบนี้ เอาไม่ เอาไม่ทั่วเล็บนะ ประมาณแค่นี้พอค่ะ นี่ก็คือเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย เรามาเริ่มกันที่นิ้วชี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเจลต่อเล็บของพี่เต้นะ เป็น fitnail เหมือนกันเลย ทาไปบนเล็บน้องมี่ก่อนนะคะ ทาไปทั้งเล็บได้เลยนะ เอาไว้ทำแบบต่อเล็บก็ได้นะคะ ฝังอะไรก็ได้เนาะ อันนี้เป็นสีเพ้นท์สีขาวนะ อันนี้แบบพยายามอย่านำทำหนามากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เวลาอบเนี่ยสีจะไม่แห้งนะ อีกสีหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ เป็นสีศูนย์หกสี่นะ เป็นสีกากเพชรนะคะ จากเซตใหม่ ทุกคนมาดูความวิ้งวังอลังการของเขานะคะ
มันเป็นกาแฟสีฟ้า
อืม น่ารักไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องมี่อบก่อนนะคะอ่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะแอบใส่กากเพชรก็คือแต่ละคนนะสามารถเลือกที่จะใส่สิ่งที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ โดยที่แบบว่านิ้วชี้กับนิ้วกลางอ่ะค่อนข้างที่จะอิสระนะ ไอจะเลือกเป็นตัวนี้ ติดเข้าไปอีกเพื่อความเพิ่มความเยอะนะ <laughs> ดูกัน ก็เลือกเม็ดใหญ่ๆเลยแล้วก็ติดลงไปแบบนี้ค่ะ ก็ทาไอเจลนี้ก่อนนะคะ เจลต่อเล็บเนาะ แล้วก็เลือกไปแปะได้เลย ใส่เยอะใส่น้อยนี่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับความฟุ้งฟิ้งของสีเล็บนี้นะคะ ทุกคนดูสิคะ ความ glitter ความมุ้งมิ้ง อมยิ้มนะคะ มาดูกันว่าไอจะทำนิ้วโป้งเนี่ย ได้มุ้งมิ้งได้เข้ากับธีมเขาหรือเปล่านะคะ มาดูกันที่นิ้วโป้งนะคะ ที่ตัดคลิปแยกออกมาเนี่ย เพราะว่าอยากที่จะแบบว่า เพ้นท์ให้ดูนะคะ เพราะว่าเพ้นท์จริงๆแล้วเป็นงานที่ไอค่อนข้างทำได้ถนัดมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือทาเบสแล้วก็อบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วไอจะใช้สีพื้นนะคะ ทำทาสีพื้นให้น้องเนี่ยจะใช้เป็นกากเพชรเหมือนกันนะคะ จากเซตเดิมเลยนะคะ ไอจะวางมือน้องแบบนี้นะ แล้วก็จะเน้นทากากเพชรให้ทั่วนิ้วเลยนะคะ แล้วก็สีที่ใช้นะคะ ไอจะเลือกมาหนึ่งสีในเซ็ตคุณหนูเนื่องจากจากที่ลองใช้มาหลายๆหลายๆหลายๆสีแล้วรู้สึกว่าสีไอต้องการความคิ้วก็คืออยากให้ตัวการ์ตูนที่ว่านะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะนูนขึ้นมาในบริเวณที่เป็นลักษณะของเขาเนาะ โดยไอจะหยิบหยิบมาใช้นะคะ เป็นสีนูดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ มาจากเซตคุณหนูหรือว่านูดใจหลับนั่นเองค่ะ ซึ่งสีตัวนี้ไอรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งทาหนานะ มันจะเวลาอบเนี่ย มันจะแห้งแบบ เออ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเซตเนี้ยเขาใช้เรซินที่ค่อนข้างคุณภาพดีเลยอะค่ะ เออ จะเป็นเหมือนเรซินยางไม้จริงๆเลยอะ ที่มันแบบ เนี่ย มีความหนืดสูงมากค่ะ อ่ะ ไอ้ก็จะวาดเป็นน้องชินามอนโร่เนาะ สีขาวนะ น้องสีขาวนะคะ แต่ว่าจะใช้ตัวเจลนี้นะคะ ทำน้องให้มันนูนกว่าปกติขึ้นมาก่อนนะ ก็วาดหู ปาดไปเลยค่ะ ให้ทะลุเล็บไปเลยนะ ขาวล้วนนะคะ ก็คือ ศูนย์ศูนย์ห้า นะ ซึ่งไอจะใช้ตัวนี้มาระบายทับนะคะ จะเป็นความรู้สึกแบบว่านุ่มฟูถ้าเลยก็เกลี่ยออกค่ะ ลบที่มันเลอะออกได้ค่ะ สูตรเดิมเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อบก่อน นี่ค่ะ ไอ้ก็จะใช้ไม้ดอทนะทุกคนเห็นไหม จุ่มสีนะคะ แล้วก็จิ้มตาน้องเลย อ่า ประมาณนี้นะ อาจจะไอ้อาจจะไม่ได้วาดเป๊ะมากนะคะ แต่ว่าก็เอาให้พอแบบน่ารักดูออกนะว่าเป็นน้องแบบนี้นะคะ อ่า เราไม่ต้องแบบซีเรียสมากว่า เอ้ย ตาเท่ากันไหมอะไรยังไงนะ เออ ให้เห็นนะ การใส่แก้มให้น้องเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูซอฟต์ลง แล้วก็ดูนุ่มฟูนะ แบบนี้ ค่อยๆแตะนะคะ เหมือนผู้หญิงแต่งหน้านะ แตะไปที่แก้มน้องแบบนี้ เห็นไหม น้องจะมีความนุ่มฟูในตัวเองละ อยู่แล้วล่ะ พอใส่แก้มไปทุกอย่างก็จะดูน่ารัก น่ารักน่ากอดเลย เจ้านุ่มฟู แบบนี้นะคะ อ่า ก็จะแอบวาดหัวใจให้น้องข้างบนด้วยนิดนึง เพิ่มความคิ้วนะ เป็นหัวใจอ้วนนูนอีกแล้วนะ แบบนี้นะคะ ทุกคนก็แค่วาดหัวใจนูนๆนะ คืออันนี้แบบไอเทสีมาแล้วไม่อยากเปลืองนะ ก็เลยจะทาบนเล็บน้องเลยเป็นหัวใจ ทาดาเรียบร้อยแล้วค่ะ นุ่มฟูอุ้ยเหมือนกันเลย เพื่อนกันได้ อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับนิ้วโป้งเนาะอ่า ทีนี้มาดูภาพรวมกันกับสี่นิ้วที่เหลือนะต้องมีทำอย่างนี้เลย อ่า นี่นะคะอ่า นี่ต้องยกเครดิตและความดีความชอบนะคะ ให้กับแบรนด์นะคะขอบ การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ให้เราได้ลองกันนะอืม นี่ น่ารักไหมล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามไอได้โดยตรงเลยนะคะ จะพิมพ์ในคอมเมนต์หรือเข้ามาทักแชทในเฟซก็ได้ค่ะ เรียบร้อย สำหรับวันนี้ไปอีกแล้วนะคะ นอนนุ่มฟูตัวขาวไปก่อนนะ บ๊ายบาย